สวัสดีครับพักเรื่องกัมพูชาก่อนในคลิปนี้มาดูเรื่องของเวเนซุเอล่าตามคำขอของผู้ชมดูเหมือนน่าสนใจเพราะมีแววปะทะไม่น้อยเวเนซุเอล่าก็พร้อมสู้เท่าที่มีและดูออกอาการเกรี้ยวกราดพร้อมปะทะพร้อมรบตามทฤษฎีหลังจากที่เวเนซุเอล่าส่ง F-16 บินโฉบเรือรบของสหรัฐซึ่งความจริงเรือรบของสหรัฐก็มีระบบป้องกันที่จะสามารถสกัดได้แต่ว่าสหรัฐก็ไม่ได้สกัดแต่ว่าสหรัฐก็ไม่ประมาทส่ง F-35 จำนวน 10 ลำไปดูลาดเลาที่เปอร์โตริโกบางคนอาจออกเสียงว่าปวยโตริโกตามภาษาสเปนหลายคนสงสัยว่าทำไมสหรัฐส่ง F-35 ไปที่เปอร์โตริโกซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของเวเนซุเอลามันอยู่ใกล้ๆกันจะมีปัญหาไหม เปอร์โตริโกเป็นเกาะในทะเลแคริบเบียนก็เหมือนกับที่อื่นแถวนั้นก็คือถูกสเปนเข้ายึดครองในปีคริสตศักราช 1509 หรือว่าพุทธศักราช 2052 ในยุคของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 ซึ่งเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 11 แห่งกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นยุคก่อนท้าวศรีสุดาจันทร์ประมาณ 20 ปีก่อนยุคสมเด็จพระนเรศ 81 ปีแอดมินพยายามเทียบยุคให้เข้าใจว่ามันนานขนาดไหนจะได้เห็นภาพมากขึ้นและยุคสมเด็จพระนเรศห่างจากเราตอนนี้ 435 ปีเปอร์โตริโกอยู่ภายใต้สเปนมานานจนถึงปี 1898 หรือว่าพุทธศักราช 2441 ก็ยุคของรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์สเปนยกเปอร์โตริโกให้กับสหรัฐก็คือสเปนปกครองเปอร์โตริโกอยู่ประมาณ 389 ปีเหตุผลที่สเปนยอมยกเปอร์โตริโกให้กับสหรัฐก็คือสเปนแพ้สงครามให้กับสหรัฐมีปัญหาจากเรื่องอาณานิคมสหรัฐต่อต้านนักล่าอาณานิคมอยู่แล้วโดยเฉพาะสเปนที่ยึดครองอเมริกาใต้หลังจากสหรัฐชนะสเปนเป็นผลให้สเปนต้องคืนเอกราชให้กับหลายที่และสเปนยอมยกอาณานิคมให้กับสหรัฐในนั้นก็คือเปอร์โตริโกและก็ฟิลิปปินส์สหรัฐไม่มีเจตนาเป็นเจ้าอาณานิคมแต่ว่าสเปนยกให้ก็ต้องเข้าไปดูแลคนฟิลิปปินส์ก็ต่อต้านสหรัฐทั้งที่สหรัฐมาปลดปล่อยจากสเปนสหรัฐจำเป็นต้องปราบปรามชนเผ่าในฟิลิปปินส์เป็นความบาดหมางกันเป็นอย่างมากที่กับสเปนฟิลิปปินส์ไม่สู้ ส่วนเปอร์โตริโกไม่ต่อต้านสหรัฐและอยู่ภายใต้สหรัฐจนถึงปัจจุบันเปอร์โตริโกมีสถานะเป็นรัฐภายใต้สหรัฐไม่มีประธานาธิบดีมีผู้ว่าการรัฐไม่มีกองทัพแต่ว่ามีการเกณฑ์ทหารภายใต้การดูแลของสหรัฐเอาตรงๆก็คือเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐแต่ว่าไม่ถูกรวมเข้าเป็นสหรัฐอเมริกาเปอร์โตริโกก็คือแผ่นดินของอเมริกาในทางปฏิบัติอเมริกาส่งกองทัพมาได้ตลอดเวลาไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเปอร์โตริโกและเปอร์โตริโกอยู่หน้าบ้านของเวเนซุเอลา F-35 ของสหรัฐก็มาจอดหน้าบ้านของเวเนซุเอลาแล้วพร้อมทุบเวเนซุเอลา ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับเวเนซุเอลาจริงๆสหรัฐช่วยเวเนซุเอลาจนเจริญขึ้นมาได้แต่ว่าเริ่มมีการสืบทอดอำนาจสหรัฐคว่ำบาตรเวเนซุเอลาไม่พอใจเข้าหารัสเซียมันก็เลยมีเรื่องต่อมาสหรัฐกล่าวว่าประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาอยู่เบื้องหลังการส่งแป้งเข้าสหรัฐจึงออกหมายจับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาเพิ่มรางวัลนำจับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาไปไหนไม่ได้สหรัฐส่งเรือรบ3ลำมาปราบการส่งแป้งเข้าสหรัฐทางเรือเวเนซุเอลาส่ง F-16 บินโฉบเรือรบของสหรัฐสหรัฐจึงส่ง F-35 มาดูแลโดยเอามาไว้ที่เปอร์โตริโกซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเวเนซุเอลามีคำถามว่าแค่ F-16 เก่าๆของเวเนซุเอลาสหรัฐต้องส่ง F-35 มาด้วยเหรือครับจริงๆเวเนซุเอลาก็มี su 30แต่ว่าไม่ใช่สาระอะไรแต่ว่าเหตุผลคือเวเนซุเอลามีระบบป้องกัน S-300 VM ซึ่งประมาทไม่ได้การส่ง F-35 มาซึ่งเป็นเครื่องบิน stealth ก็มาเพื่อหลบระบบ S-300 เพราะว่า F-16 ของสหรัฐไม่น่าจะรอด F-35 รับจบทุกระบบในเวเนซุเอลาถามว่า F-35 10 ลำพอไหมเพราะว่าเวเนซุเอลามี F-16 3 ลำ su 30 อีก 21 ลำแอดมินคิดว่า F-35 10 ลำก็เกินพอจริงๆแล้ว F-35 4 ลำก็น่าจะพอแล้วบินหมู่ 4 เข้าไปในเวเนซุเอลาทุบระบบป้องกันแล้วตามเก็บเครื่องบินแต่ว่านักบินจะเหนื่อยเกินไปไป 10 ลำเป็นเพื่อนกันดีกว่าไปรอบเดียวจบลำละ 4 ลูกหมายถึงขีปนาวุธ 10 ลำก็ 40 ลูกกวาดเครื่องบินของเวเนซุเอลาเรียบ 24 ลำเท่านั้นยังเหลือขีปนาวุธอีกหลายลูก แต่ความจริงฐานทัพของสหรัฐในเปอร์โตริโกก็มียุทโธปกรณ์มากมายเวเนซุเอลาไม่กล้าอยู่แล้วแต่ว่าเวเนซุเอลาก็ต้องแสดงท่าทีก้าวร้าวไว้ก่อนมันเป็นสัญชาตญาณเหมือนกับงูเห่าต้องแผ่แม่เบี้ยไว้ก่อนจะสู้หรือว่าจะหนีค่อยว่ากันอีกทีส่วนเวเนซุเอลาก็เตรียมตัวแบบเต็มที่ตั้งแต่ที่สหรัฐส่ง F-35 ไป F-16 ของเวเนซุเอลาก็เงียบไปเลยไม่กล้าสหรัฐจัดการแน่ถ้าเป็นอันตรายแต่ว่าสหรัฐจะจัดการเฉพาะการส่งแป้งทางเรือไม่ได้ต้องการยึดเวเนซุเอลาหลายคนวิเคราะห์ว่าสหรัฐจะยกพลขึ้นบกยึดเวเนซุเอลามันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็จะบอกว่าจะยกพลขึ้นบกไปหมดสหรัฐจะยกพลขึ้นบกบุกเยเมนบ้างบุกเลบานอนบ้างบุกอิหร่านบ้างคิดแบบเดิมๆวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องเดิมๆอยู่กับสงครามภูมิภาคสงครามโลก คนนั้นคนนี้ก็บอกว่าจะไปช่วยเวเนซุเอลาทั้งจีนทั้งรัสเซียคาดหวังกันไปเองอย่างอิหร่านก็คาดหวังว่ารัสเซียกับจีนจะมาช่วยเซ็นสัญญากันไว้พอเกิดเรื่องจริงรัสเซียส่ง S-300 ให้กับอิหร่าน1ระบบให้เอาตัวรอดเองจีนไม่มาใกล้รอซื้อน้ำมันราคาถูกอย่างเดียวกับรอขาย J10C เท่านั้นจีนเป็นพ่อค้าอะไรที่มีความเสี่ยงไม่เอาเห็นมาเยอะแยะแล้วพวกเยอะเพื่อนเยอะเปิดก่อนรอเพื่อนตามสุดท้ายไม่มีนะครับฮามาสไปเปิดอิสราเอลไม่มีใครมาช่วยอิหร่านหนีคนแรกอิสราเอลบุกเลบานอนจัดการฮิซบอลเลาะห์ก็ไม่มีใครมาช่วยตุรกีเสียงดังไปแบบงั้นๆฮูตีของเยเมนออกตัวแรงตอนนี้อิสราเอลโจมตีฮูตีก็ไม่มีใครมาช่วยตัวใครตัวมันแล้วเวเนซุเอลาอยู่ไกลเพื่อนด้วยมันก็เรียบร้อยกำลัง3 ล้านนายของอิหร่านยังเดินทางไปไม่ถึงกาซาเลยหลายเดือนแล้วเวเนซุเอลาไม่ต้องหวังเพื่อนที่อยู่ใกล้เวเนซุเอลาที่สุดก็คือประเทศคิวบาแต่ก็ยังเงียบไม่ใช่เรื่องรัสเซียก็ยังไม่ขยับออกตัวอะไรเอาเข้าจริงเวเนซุเอลาไม่มีใครพึ่งพาได้จริงๆไม่ควรมีเรื่องแต่ว่าอำนาจมันหอมหวานมันหักห้ามใจไม่ได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปแอดมินคิดว่าสหรัฐจะปราบปรามการส่งแป้งต่อไปแต่ว่าอยู่ในน่านน้ำสากลเท่านั้นจะไม่เข้าไปในน่านน้ำของเวเนซุเอลาส่วนเวเนซุเอลาก็คงต้องเงียบไว้ก่อนงดส่งแป้งไปก่อนในช่วงนี้เพราะว่าวันก่อนสหรัฐโจมตีเรือส่งแป้งของเวเนซุเอลาไปเวเนซุเอลาก็ขน S-300 มาประชิดชายฝั่งเตรียมไว้เตรียมเท่าที่จะทำได้ไม่รู้ว่าต้านไม่ได้แต่ว่าจำเป็นต้องทำส่วนสหรัฐคงไม่โจมตีโดยตรงกับเวเนซุเอลาเพราะว่าเวเนซุเอลาเป็นสมาชิกของ UN สหรัฐก็ต้องทำตามกติการบตามกติกาไปบุกเลยไม่ได้เพราะว่าเวเนซุเอลาไม่ได้ไปโจมตีโดยตรงกับสหรัฐสหรัฐเป็นสมาชิกถาวรของ UN ถ้าถูกโจมตีก่อนสามารถบุกจัดการได้เลยเช่นเหตุการณ์นายวันวันอันนี้เป็นต้นแต่ว่าสหรัฐจะไปบุกคนอื่นไม่ได้หากว่าไม่มีการโจมตีก่อน ส่วนการบุกอิรักนั้นอิรักไปบุกคูเวตแล้ว UN มีมติให้ใช้กำลังกับอิรักและสหรัฐเป็นผู้นำในการบุกอิรักในนามของ UN ไม่ใช่สหรัฐไปบุกตามลำพังส่วนการบุกอิรักครั้งที่2เนื่องจากอิรักไม่ยอมปลดอาวุธก็ใช้มติในครั้งที่1ต่อได้เหตุการณ์ต่อเนื่องกันกำเดียว2วาระแม้ว่าจะมีคนคัดค้านก็ตามสุดท้ายก็ทำอะไรสหรัฐไม่ได้ส่วนเวเนซุเอลาไม่เข้าข่ายที่สหรัฐจะบุกได้ก็แค่ปิดหน้าน้ำไว้คว่ำบาตรไป สหรัฐอาจโจมตีเครื่องบินของเวเนซุเอลาได้ในน่านน้ำสากลแต่ว่าโจมตีในเขตของเวเนซุเอลาไม่ได้ไม่ต้องกังวลมากเรื่องสงครามใหญ่นักวิเคราะห์ชาวไทยก็ประเมินให้น่าสนใจมันไม่ได้ลุ้นมากนักไปลุ้นหวยลอตเตอรี่ถูกกฎหมายในวันที่ 16 กันยายนดีกว่านะครับ